สวัสดีตอนสายๆครับเพื่อนๆครับ วันนี้อาจจะเข้าหมายช้านะเพราะว่าเมื่อเช้าอาจจะออกจากบ้านช้าไปนิดนึงพอมาถึงบ้านขุนก็น้ำมันจะลงเยอะหน่อยนะครับเรือมันวิ่งเข้าหมายยากนะครับก็ทุลักทุเลนิดนึงนะครับตอนนี้เข้าถึงหมายแล้วครับวันนี้คงจะต้องมานอนเฝ้ากระพงแล้วเพราะว่า กุเลายังเต็มตู้เย็นอยู่แต่เราก็ไม่ได้คาดหวังนะว่าจะได้หรือไม่ได้กระพงเพราะว่ามันเป็นกระพงที่ค้างวังครับ ถ้ามันมาก็คือตัวใหญ่เลยเดี๋ยวเราจะมานอนเฝ้านะครับวันนี้นอนเฝ้าอย่างเดียวเดี๋ยวตอนเย็นเราจะมารอลุ้นกัน มาพร้อมแล้วครับเดี๋ยววันนี้เอานกกุ้งมาลอยดู ฟิตเปี้ยฟิตเปี้ย เดี๋ยวเอานกกุ้งมาลอยให้พี่พงษ์ เดี๋ยวมารอลุ้นกัน โอ้โห ตัวแรกและตัวสุดท้ายอยู่เนี่ย ยกหนึ่งสองสามโอ้โห มาตัวแรกและตัวสุดท้ายครึ่งวันเนี่ยเพิ่งมาฉวยเนี่ยตัวเนี้ย ดู โอ้โห ครึ่งวัน ไม่อุ๊ยอะไรวะ ไม่ได้ทันโชว์ในการวัดปลาเลยครับโอ้โหจนแบบ โอ้ย โอ้ยโอ้ยตัวนี้กล้องวิ่งตามไม่ทันครับเพราะว่าเดี๋ยวกลัวมันหลุด เพราะว่าโอ้โห ตัวมันใหญ่มากน่าจะประมาณ2 โลได้โอ้โห ไม่มีเวลาขยับกล้องตามเลย ตามมาติดๆครับตัวที่2รู้สึกว่าจะปาไปครึ่งวันกว่าแล้ว ก็โอเคนะครับถือว่า ได้น้อยแต่เน้นน้ำหนัก โอเคครับตัวที่2สวยจริงๆ ช่างรันทดจริงๆเมื่อปลาไม่มาหาเราเราต้องเดินไปหาปลา เมื่อปลาไม่มาหาเราเราต้องเดินหาปลา โอเคเดี๋ยวหาเดินเดี๋ยวเฮียเดินใหม่ วันนี้ก็อีกหนึ่งวันที่แสนจะรันทดมาก ทั้งวันตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองบ่ายสามแล้วเพิ่งได้ไป2 ตัว เฮียได้กี่ตัวแล้ว ได้ตัวเดียวดูดิเฮียได้กุเลาตัวหนึ่งปลาดุกตัวหนึ่ง วันนี้มันเป็นวันอะไรก็ไม่รู้พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกหรือวันมันเป็นวันอะไรก็ไม่รู้ปลากินยากยาก โอ้ย ตัวน้ำก็กำลังไหลเข้าวังอย่างสวยงามปลามันน่าจะกินดีจังเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นแอ่งกระพงที่เคยได้เนี่ยแต่วันนี้กลับไม่เอาแต่ก็ต้องรอต่อนะครับเพราะว่า มันไม่กินทำไงได้ <laughs> ปลาเขาเราเทศครับนี่หลังจากที่เราได้ไปตัวหนึ่งเฮียจุนงัดมาอีกตัวหนึ่งประมาณไซส์ประมาณเกือบ2 โลนี่โอ้โหแบบมันกินยากแต่ก็โอเคนานๆกินทีก็ big โอเคครับนี่เอาเก็บไปเรื่อยๆได้คนละ 2-3 ตัวก็โอเคแล้ว เนี่ยมันน่าจะเป็นปลากระพงโอ้โหออกที่เฮียแล้วกระพงมาใจเย็นเนี่ยใจเย็นนี่ เฮ้ยแต่ทำไมมันกินค่อยอย่างว่าผมว่าไม่ใช่หรอกดุก อ่ะจะอะไรก็เอามาเหอะเฮีย เอาไว้ก่อน ใจเย็นๆไม่ต้องรีบโถ่เอ็กอาร์ตทำมันช็อกโกแลตกี่ปอนด์
20ไปแล้ว
เฮียโยกไปทางโน้นดีกว่าไป
ไปทางนี้ว่ะ
เดินไปเดินตามเลย อ๋อถ้าไม่แต่ผม เฮ้ยอุ้ยกระพงโถ่เอ้ย จูเฮียเอามาโล่งๆนี่เอามาโล่งๆนี่เฮีย โอ้โหขาตั้งกล้องเดี๋ยว
ทันละ
ฮะ
นะ
เฮีย กระพงโอ้โหมันติดตอไม้ปล่อยก่อนปล่อยก่อน เฮียเดี๋ยวผมไปเอาขาตั้งกล้องมาแป๊บนึงเดี๋ยวจะ
มันมีสวิงอยู่ตรงนู้นอ่ะ
เดี๋ยว ออกยัง จับได้เฮียจับได้
นะ
เฮียลงไปได้ไหม
อะไรนั้นอ่ะ
ฮะไหนผมถือให้ป่ะ
จะลงเหรอ
ไม่เฮีย
เนี่ยมันติดอยู่เนี่ย
แล้วปลาอยู่ไหมล่ะ
ปลามันอาจจะอยู่
โอ้เสียดายอ่ะ เฮียเอามาผมถือคันเฮียเอาไม้กระซุกกระซุกกระซุกเผื่อมันวิ่งออก ผมถือไว้ให้
ไม้อะไรกระตุ้ง ไม่มีไม้เลย
สวิงเขาก็ไม่ได้มาด้วย ไม่มันไม่อุ๊ยมันไม่สำคัญหรอกคิดว่าสำคัญที่ออกจากตอไม้นี้ได้หรือเปล่านั่นแหละ
ขาดเปล่า
อย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึงดิ มันจะตกน้ำเนี่ย ชิวๆออกไป
ใช่มัน เอ็นมันติดอยู่ตรง ไอ้เนี่ยแหละ
ไม่ให้ปลามันวิ่งออก
ปลาไม่ได้อยู่ในนี้ ปลามันออกไปนอกแล้ว
เฮียลองปล่อยเอ็นดิ
ไอเอ็นนั่นน่ะ
ปล่อยดูดิไหน โอ้เฮียก็อยู่หรือบ้าง มันไม่มีดิ้นเลยอ่ะ
ไม่รู้อยู่แล้วค่ะ
โอ้โหดูเอ็น
เอ้า
ฮะไม่จ้อยเดียว
มันก็ได้ตัวใหญ่ทุกครั้งนั่นแหละ
เอาเหรอเอาเฮียทำไงล่ะเขาเนี่ยผม นี่
ต้องลงแล้ว
ลงเหรอ มาผมถือให้มา
ไม่อยู่หรอก
ลึกเหรอ
ยังไม่คนลึกเลย
เดี๋ยวผมว่าตะกั่วขึ้นวิ่งขึ้นมาแล้วเดี๋ยวดูดิเนี่ยเห็นตะกั่วแล้วผมว่าไปละ เนี่ย
ดึงเลย
เดี๋ยวเสื้อ <laughs> อย่างนี้แล้วมันโอกาสเราได้เขารอดมันเป็นเรื่องปกตินะครับเราไม่ใช่ว่าเราจะเปรียบปลามากเกินไป
โคตรลึก ไหนเอ็น
เนี่ย เพราะว่า ปกติเราก็ไม่ ปกติสวิงเราไม่ใช้อยู่แล้ว จิ๊บจิ๊บมาผมจะดึงให้
ไปแล้วมั้ง
ประมาณ3ด้วย ปึ๊บ นี่ได้ขึ้นมาแล้ว เฮ้ยยังนี่แหละ
เดี๋ยว เย็นลูกพี่
โอเค ผมขอหาง ปึ๊บ เดี๋ยว
เฮ้ยยังอยู่
อยู่ดิ ไปแล้วเฮียไปแล้วมา
ค่อยๆค่อยๆนะ
ไม่เป็นไรผมถือ
ปัดเอ็นด้วยนะ
ประคองไม่เฉยๆเอาเฮียถือ
อย่าเพิ่งตั้งเดี๋ยวโห
ไม้ก็ผมถืออยู่เนี่ย
ดูมันดิ
ไม่ผมให้เฮียอาร์ต
ฮะ
ให้เฮียอาร์ต อุ้ยมาแล้วมาทางนี้
ค่อยๆเล่นนะมัน
อุ้ยเฮียไปแล้วเฮีย ไปแล้วเฮีย
อย่าเพิ่ง
เอาดิ
เดี๋ยวผมแม่ก็ช่างมัน
เอาเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวผมประคองไว้ก่อน เดี๋ยวเราแค่ประคองไว้นะครับ เราประคอง เดี๋ยวโอเค โอ้ยงานช้างอีกแล้วครับดูโอ้โห เล็กๆไม่ใหญ่ๆต้องบ้านขุนสมุทรนะครับนี่กระพงบ้านขุนสมุทรนะครับ ดูครับใช้เอ็นตกปลาเล็ก8 ปอนด์นะครับโอ้โหแล้วไอ้ช็อกโกแลตไม่น่าจะเกินถึง15ไม่เกินนั้นโอ้อาจจังหวะเจี๊ยบเลยแล้วก็สวิงต้องวิ่งเบียวที่บ้านเขาเนี่ยดูดิโอ้โหสวยงามตาท้องเรื่องจริงๆโอ้ อาจอยู่นานนะครับเพราะว่าต้องวิ่งเบียวสวิงไกล เหนื่อย เล็กๆไม่ครับแต่ใหญ่ๆต้องบ้านขุนสมุทรครับนี่ของแท้ของแท้ของแท้สวยงามตามท้องเรื่องครับ กลับอีกหนึ่งแต้มเดี๋ยว น่าจะตัวใหญ่ไปหมดสปูนเลย โอ้โหไกลมาก หันมาทาง กล้องมาทางนี้ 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 หลบมุม หลบมุมมันกินตอนเย็นมันกินตอนเย็น โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยอะไรวะ ขับอีกหนึ่งแต้มครับกู รู้สึกว่าตอนเย็นจะคึกคักนะดู เฮ้ยแต่กูเรา ไซส์สวยว่ะ เนี่ย โอ้โหสวยงามจริงๆเดี๋ยวเช็ดน้องสะอาดสะอาดกัน ชูแวบโอ้โห นี่ โอ้ สวยงามจริงครับ กลับอีกหนึ่งแต้มนะครับโอ้โหกุเลาบ้านขุนสมุทรโอ้ ไซส์โลกว่าถึง2 โลนะครับเก็บ มาฮอตช่วงเย็นช่วงเช้าได้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยพอตอนเย็นฮอตนะดูโอเคนะเก็บเวลาเป็นเงินเป็นทองเก็บก่อน คอยยังชั่ว3 โมงกว่าเริ่มกินดุหน่อยเริ่มกินทีหน่อย โอเคพอมีคลิปลงหน่อยวันนี้ใช้ได้ ขนาดนี้เวลา4 โมงเหลือเวลาต้อง1 ชั่วโมงโหพอดีฝนไล่ดูดิมืดตึบตับมาเลยเดี๋ยวถ้าสมมติให้เขาตกหนักเราจะออกไม่ได้นะครับดูเดี๋ยวจะต้องบอกเฮียให้เก็บของก่อนโอเคไหมเฮียกลับเก็บนะ เก็บเลย แหม ก็รู้ดินะโอ้โหเฮ้ยพายุงวงช้าง เฮ้ย เธอเห็นฟ้าร้องฟ้าขนองนั้นไหมจะทำยังไงยังไงก็ห้ามมันไม่อยู่ ก็ฝนทางนั้นแถมด้วยพายุร้าย จะเดินกันไปยังไงก็ยังไม่รู้ยังก็มาเหล็กร้องคำรามอยู่ว่าเก็บของแล้วไป มาแล้ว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  เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของก่อนนะครับผมรู้สึกว่า เขาไม่เล่นแล้วเอาจริงแล้วเนี่ยชุดใหญ่ชุดใหญ่เก็บของเก็บของ
อย่างกับมาเล็กร้องคำรามอยู่สู้ลำพังอย่างไม่มีกลัวกลับวิ่งฝ่าเข้าเผชิญกับพายุไม่ว่าลูกไหนมาเล็กร้องคำรามอยู่สู้ลำพังอย่างไม่มีกลัวและสู้อยู่ทุกเวลา
ก็โอเคนะครับพอได้ไปต้มยำทำแกงกันดูนี่น้องกระพงน่าจะประมาณ4อัพ นะครับน้องกุเลาด้วยโอ้โหสวยงามนี่ของเฮียโหดูของตะเปียกหน่อยดิอุ้ย อาจารย์โอ้โหสวยงามเลย โอเคนะโอ้ตะกี้เป็นทิมเงียบปรากฏบทเพลงเดิมนะครับโอ้ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินใช่ใช่ใช่
แล้ว ขึ้นเรือไหนเนี่ยสะพานนี่เหรอ
ไม่ต้องมาเขินโอ้โหแม่ง size big big เลยอ่ะพอได้พอได้เนี่ยโอเค 3-4 ตัวก็โอเคแล้ว
ปลาไม่อยู่ตรงเสานั้นแหละ
ถ้าฝนไม่ไล่นะยังมีโอกาสได้นะเพราะว่ามันกินช่วงเย็นก็โอเคนะครับก็ตอนนี้ฝนไล่แล้วรอเรือนะเรา คงจะต้องขอตัวกลับละ ดูครับตอนเมื่อเช้า ขับเรือเข้ามาน้ำแห้งสนิทเกือบแห้งขอดคลองพอมาตอนเย็นเต็มเปี่ยมเลยโอ้โหนี่ไหลเข้าวังแบบบ้าคลั่งนู่น จริงๆฝนมันไม่ตกนะมันไปตกที่อื่นมันไล่เราไม่เป็นไรแต่เราก็ต้องเก็บของแล้วดูน้ำเต็มเลย เปี่ยมเปี่ยม โน่นโน่นสวยงาม ดูน้ำไหลน้ำไหลเข้าวังนะครับโอ้โหดูได้สวยงามจริงๆสวยงาม สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะล่ำลากันด้วยภาพน้ำไหลเข้าวังแบบสวยงามเลยนะครับโอ้โหน้ำขึ้นเยอะมากดูโอ้ดู น้ำไหลเข้าวังอย่างบ้าคลั่งสวยงามนะครับ เย้ โหไหลจากบ้าคลั่งสวยงามนะครับเดินน้ำทะเลขึ้นเยอะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็คงแค่นี้ก่อนนะครับกลับก่อนนะครับบ๊ายบาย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 